เบนแนะนำคันนี้ครับ HR-V eHEV มาพร้อมนะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า eHEV ครับ ให้แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรครับ และอัตราประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing ที่อุ่นใจได้ทุกการขับขี่ครับ ระบบที่ หนึ่ง ครับ ระบบ เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ ครับ เป็นระบบช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ เพียงใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัส พร้อมระบบแปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้าที่ความเร็วต่ำถึงจุดหยุดนิ่งเลยครับ ระบบที่ สอง ครับ ระบบ ซี เอ็ม บี เอส ครับ เป็นเหมือนตาที่ช่วยมองการขับขี่ให้กับคุณ ในกรณีนะครับที่มีสิ่งกีดขวางเข้ามาข้างหน้าครับแบบกระทันหัน ระบบจะทำการเตือนและเสริมแรงเบรกให้โดยอัตโนมัติครับ ระบบที่ สาม ครับ ระบบ แอล แคส ครับ อีกหนึ่งระบบนะครับที่จะช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้า โดยระบบนะครับจะทำการเสริมแรงนะครับที่พวงมาลัยเพื่อให้รถนะครับอยู่ในช่องทางเดินรถครับ แค่ สาม ระบบนะครับก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการขับขี่ให้กับคุณขนาดนี้ ยังมีต่ออีกนะครับ และรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อม Honda Exclusive Care ครับ คุ้มค่าทั้งก่อนออก และการดูแลในอนาคตเลยนะครับ แล้วมาเป็นครอบครัว Honda กับ เบนซ์เซ่ วอง ฮอนด้า นะครับ ใครกำลังมองหารถดีๆ อเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ครับ